ฮัลโลสบายดีทุกคนพบกับบีเอือดสำหรับคลิปนี้บีจะพาทุกคนไปที่แข้งขมวนเริ่มต้นจากการปูดฮับเครื่องบริจาค เครื่องบริจาคที่พวกเขาโฮมมาได้ก็จะเป็นพวกเครื่องนุ่งเสื้อผ้าเกลเบลากตกกุ้กตูนจำนวนหนึง่งส่วนที่เหลือก็เป็นสติกเกอร์ก็จะฮอตมือลงตัวจริงแล้วพวกเขาก็เก็บเครื่องมาฝากโดยผ่านขนส่งหุงอรุณบอกขอบใจทางหุงอรุณด้วยเด้อพอฝากเครื่องไปเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็เก็บเอาเดินทางด้วยรถเมล์หารถก่อนเตียงนเพราะฉันก็ชิมตัวนี้ที่อบอกเขาชิบไปหาแขก ที่ว่าเขาขึ้นรถเมสซเงรถเป็นครั้งแรกก็เลยงงว่าทุงยาที่พื้นให้นั้นเวเซฮาร์กเหลือเวส่เกลร์ดเรือเกียร์เวเซฮาร์กว่าส่เกลือที่ว่าเขเดิางสามสิบนาทีนย้อนอย่างนี้ดิเดียวติดนี่พอมูนักข้าคดขับรกเขาขึ้นรถทั้งหมดแล้วรถก็ได้เล่นออกจากคิวเล่นออกไปพอเขาได้่น่าก็หิวเสร็จแล้วเมารถภาพทางรถเอกอัดและแคบหลายก็เป็นประสบการณ์ที่ได้ลองคันหนึ่งแล้วไม่อยากลองอีก เขากป็นย่าบริกีเลยมาซัเซตตมีซะสองสาวมีรถคันหนึ่งขาเจ้าเพก,กันเลยได้มาขึ้นโฮกันเสื้อบัวแยกนอนกับบไร้นอนยนมาเก่งใจพวกเขากะนึกว่าฮอใส่แล้วเอาไปเอามาคือหาสิฮอนบ้านเผาทุกคนจะไม่นานฮอดตอนนี้ก็จะเข้าห้องน้ำอยู่บ้านเผาเลยขาเจ้าขายขากิดอะไร บีก็ได้ขนมกับจีคนละถุงเพื่อไปกินอยู่ถึงรถเม์หลังจากมาขึ้นรถแล้วก็น่าฮิวสน่าก,กันนอนวานโน้นก็นอน,โนโบูดได้เยีดขาลำบากแถมยังวิ้นหัวเมาขับเจ็ดเ,เด,อเออเดอ้อติ๊กอสฟหมือนกันกันกัน้อนกินสู้ๆไหมสุดท้ายขับเจ็ดเด้อ,ดอ,ดอรีวิวนะจีจังไหนรสชาติรส แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปจุดเฮาม้ออยจุดหมายโดยใช้เวลาเดินทาง11ชั่วโมงสำหรับคนที่ความเดินทางไปในเฮาในครั้งนี้ก็จะมี5คนเดือดโคนผู้ชายคนหนึ่งวันนี้ก็เป็นเวลา4โมงเพิ่งเพิ่งฮอตสหน okay. ี้ดจ้าฮอตสหนีเล้วคนเอียนอนนอนนอนมานำรถมีฝันว่าลินไพรวอร์สันเอ้ยกับโม่คนเดือดฮอดแล้ว ลหลังจากฮอตคิวแล้วพวกเขาก็ย่างมาบ้าลุ่นอารประมาณสามนาทีก็ฮอตแล้วจริงจูขคงเฮือนเขาเจ้าตัวจะไปหับแต่พวกเขาดือ้อบีขอตัดมาตอนเซาเลยเดอร์พักันตื่นบนแล้วตัวนี้พากันไปสำรางกา อ้เพื่อนก็ได้บอกว่าจะพาไปชมวิวเลยค่ะอย่างกินแนงตามๆกันไปเลยจ้าบรรยากาศในตอนเช้าที่แข่งขงมวนที่แซ่บจะสุดช<ม>ื่นเช้าเวลาแปดมงไปปลายและพวกเขาก็รุนเทว่าไอ้เพื่อนจะพาพวกเขาไปใสพวกเขาก็ฮอตแล้วละสุดท้ายก็แปลกใจว่าเป็นอย่างคือพามาทางนี้เส้นทางระวังไปสุดกะเป็ดอนี่ยที่แปกะข<พ>อง<ม>พวกเขามานยู่นี้เพื่อรอท่ารถที่จะมาหับพวกเขาไปลงพื้นทีน่งานบารคําเดอ อยู่จุดนี้ได้ประมาณสามสิบนาทีไอ้เพิ่นกส่วนออกไปซื้ออีหยังกินเพื่อหองท้องหลังจากนั้นพอเขาได้รถก,ก็ได้กแกล่นมาหับเขา,เาไปกินเ้าเปียกสำหรับคนที่ยังหิวอยู่ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปที่จุดหมายปลายทางสำหรับบ้านที่พวกเขาจะแปะเมนบ้านกวนผ่านเมืองยมราลแข่งขงมวนด้ดทุกคนไปน้ำมูเป็นกลุ่มนางหลังกระบะคือที่สุดเลย รถคันนี้ก็คือจะไปจุดเดียวกันกับพวกเขาเขาเจ้ามาตเวียนคือกันแต่เป็นวันของคูบาแสงแดดท,ที่ลงมากระทบผิวหนังของพวกเขาก็พากันฮอนเท่ฮอนว่าแต่ตวสาวของพวกเขาก็สู้ๆเพื่อมาได้วิวละทิวทัศน์ระวังทางเป็นอย่างทีว้าวลมพัดผ่านหูและหน้าพากระลุกอย่างกระโได้ยินสายตาจ้องแต่ภูเขา จนพวกเขาผ่านมาฮอสสถานที่เด็กน้อยและสาวบ้านก็พากกันมาต้อนรับและพากันช่วยกันหามกระโตกระตะบวงเข้าไปในงเหียนด้วยความสมคีโ้าดมีบทีด <laughs> จากนั้นทางมูมูก็ได้พากกันไปเก็บอาหาร่วยแมควัวที่ว่าต้อนรับเฮาเลยบีกับอ้เพ่อนส่วนหนึ่งก็พากันออกมาเอาเครื่องเที่ยวฝากมาตเตวียงสำหรับคนที่ยกเครื่องอยู่นี้ซื้อแทดเด็ดทุกคนตัวในน้อยคือแข่งแขงขนาด หลังจากที่พวกเขามาเอาเครื่องเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็กลับไปกินขา้าวยนว่าหิวแห้งครบใจสสำหรับอาหารในมือดีเตอรแซ่หลายแอนโบถ้าบุเสือเบึงหน้ามูค่อยได้ <c oughs> อย่าละหมบุสนนะกินรูกเดียวนะ <c oughs> มามามาทุกคนมากินข้าวน้ำกันมากินข้าวสามาคีน้ำกัน,กนเนนด้อทุกคนฮู้บอกว่าเป็นอย่างบีจึงเลือกมาสถานทีน่เดี๋ยวฮู้จะก,กับไอซายเซิงเราระดมถึงสร้างรงเฮียนแห่งนี้ด้วยตนเองเห็นบอกคนที่กินข้าวคำยังไงเสื้อสีฟ้านั้นคือไอซายคนที่มีอุดมการที่ก้วงขวางและเป็นคนที่คิดง่ญ่ กินข้าวอิ่มท้องบ่หันลงพวกเขาก็มุง LIKE น้ำมาจัดเครื่องได้เห็นหน้าใหรอบูดจุลูอยู่สาวมูเพื่อนพัดกันตั้งใจนาดเพราะว่าน้องๆคือมอหุ่มจะปอจะแปกันแล้วสำหรับเครื่องพวกนี้แม่พวกเขาบดแยกมากโกนเพราะว่าอ้เพื่นออกมาสมทบก็เลยได้เอามาผับและจัดเพื่อจะแจกย้ายให้น้องๆสุดนี้อาจจะบ่มเหมาะในน้องๆบางคนเพราะเครื่องส่วนหลายและดมมาได้แม่แม่จะเครื่องของผู้ใหญ่เป็นส่วนหลายอันนี้เลสา สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้บีกูโมกับบริพากันิิดแผนกิจกรรมอย่างเลยแต่บีคิดอยู่ในใจก็คือว่ามีสติกเกอร์มีสลาบของหล่นเด็กน้อยและตุ๊กตาตูนมันอาจจะเป็นของที่เฮ็ดให้วเขาจาตื่นเต้นและต้องการอย่างหนึ่งก็ได้ ไอ้ไ้ี่เสีิสินเอตองอนะเดี๋ยวเีดี๋ยวฟังเดี้ยัามวายีถามั้นถามอีกนึงเรียบวงั้นตอบะไอบช้าหน่ไอ้ตอบห้สองหหแปดวก่เอ้ยส ยดีนยดอนย้อนย้อนยยยเอาไหมหนึ oh oh, oh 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 ่สองหนึ่งสองตัดเป็นยังไตัดโอ๊ยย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 วยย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 เยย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 ย

ย่ไอซสงเมย์ุกตาตุกตาทลาปีไม่ด้ไอวนหไอมีเลยมีน้ตสจตัวอางมีเมีสลาตสนาสลาวิลินเ้ไลินกรหูกอเระจาตไว้เตริโลกเจโลกเาดิเจริโลกเจโลกโล ก็คือของฝากใจน้องๆกิจกรรมของเฮาสิ้นสุดลงแล้วทุกคนและพวกเฮากนจะเดินทางกับพวกเฮาก็ได้เก็บภาพบรรยากาศเพื่อเก็บไว้เป็นทีละเลือกไปเด้อขบวยสำหรับระวังทางกับพวกเฮาก็แวะเบิ่งสร้างอ๋อน่าจะประมาณห้าสิบบาทไร้กระตุ้ง เจตงาเนาะขึนเลยเราจะยานมันเหงาคนสร้างตัวนี้อายุน่าจะหลายแล้วได้อยู่ตัวคนเดียวสายตานั่นน่าเศร้าไอ้เฮาหละรู้สึกว่าสงสารนานจังเลยกะบูฮู้รู้สึกว่ากันอยู่ตัวตัวเดียวคนเดียวนี่มันปิดเอียงที่น่าเศร้าหลายด้ิเนะ ไม่บา,บายเดินเจ้าซางยินดีเหตุใ้หัจใกครั้งหนึ่งเราได้เห็นหน้ากัน,น่ะฮาฟลามาดู้ดตัวแรงมาไอ้พันกบมาฮัพวกเขาอากาศในตวนค่ำคืนตัวเมืองท้ายแค่ปิดอย่างที่เงียบสงบพูดดีเลย <c oughs> และพวกอ้พ่นก็พาพวกเขาไปต้นตาลทาแค่บรรยากาศบริเก็บไว้แต่ก็ขอตัดมาตอนเศร้าเลยเดอ้อเพราะว่าแต่ละคนมาได้ตุ้งเป๋แห้ง <c oughs> จะเ้เบิงมาเป็นอย่าง,ย,างยู่กงคาแล้วทุกๆก,การเดินทางเป็นอย่างที่โคตรแปกแลกใหม่เลยประทับใจในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยโดยเฉพาะบรรยากาศในตัวเมืองที่เงียบสงบผู้คนเป็นมิตรและครั้งนี้เป็นครั้งที่ให้พวกเขารู้สึกประทับใจอย่างหน่อยก็คือเป็นเหตุผลที่พวกเขาจะต้องมาก็าคือน้องๆหอยยิ้มเสียงหัวและความตื่นเต้นความประทับใจที่ได้ของจากพวกเขาครั้งหน้า จะไปสายพวกเขามาติดตามกันเลยขอบใจไออดอลยน้องๆทุกคนที่มาห่วมกันในทริปนี้กิจกรรมในครั้งนี้เด้อยินดีได้รู้จักทุกคนบา,บายๆแล้วเจอกันในครั้งต่อไปว่าเขาจะไปแข่งไหนบายๆ